ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับเป็นชุดสีนะครับของเวฟร้อยเอสนะครับก็ผมได้สั่งมาทั้งคันนะครับเป็น งานเทียมนะครับแต่ว่าก็จะมีเกรดครับของ เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นสี น้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ดำน้ำเงินนะครับ เงินดำนะครับก็จะ งานก็จะจะดีโอเคหน่อยนะครับเพราะว่าถุงก็จะมี บาร์โค้ดนะครับแล้วก็ห่อมาอย่างดีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสิบสามชิ้นนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้นะผมก็ได้ แกะแล้วก็ เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานนะครับมันก็จะมีหลายเกรดนะครับนี่ก็ผมได้สั่งมาในราคา สองพันบาทครับ มีทั้งหมดสิบสามชิ้น ก็จะเป็นเวฟร้อยนะครับร้อยเอสตัวเก่านะครับที่ ศูนย์สามนะครับ ก็สั่งมาจากเว็บ สีส้มนะครับเว็บ Shopee นะครับ ในราคา สองพัน บาทนะครับรวมส่งโดยประมาณนะครับ งานก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ แต่ว่าท่านใดนะครับอยากจะ ซื้อนะครับใส่ใส่ใหม่นะครับ ถุงนะครับก็จะมีบาร์โค้ดทุกถุงนะครับงานก็จะมีหลายอย่างนะครับบางบางงานก็ จะไม่มีเป็นห่อด่างพุทธินนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ทุกถุงนะครับก็จะมีอย่างนี้นะครับมีบาร์โค้ดแล้วก็เขียน เอ อาร์ เอ็ม นะครับ พลาสติกก็ถือว่าโอเคนะครับ งานเทียมแต่ว่าก็โอเคนะครับดู ตามขอบนะครับ พอใช้ได้นะครับราคา สองพัน บาท มีทั้งหมดสิบสามชิ้นนะครับ ทุกถุงนะครับจะมีบาร์โค้ดทุกๆถุงนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่โอเคนะครับสี สวยงามนะครับแล้วก็ จะมีชุดยางดำนะครับยางดำผมก็ซื้อเป็นของแท้มานะครับ สามชิ้นก็ หกร้อยบาทโดยประมาณนะครับ ยางดำนะครับยางดำเป็นของแท้นะครับ หกร้อยบาทโดยประมาณ ก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับท่านใด สนใจนะครับผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดมีอะไรทุกๆอย่างนะครับ ถือว่าเป็นงานที่โอเคนะครับงานดำเงา รายละเอียดพอใช้ได้นะครับ ก็จบการ รีวิวประมาณนี้นะครับเป็นงานของ เอ อาร์ เอ็ม นะครับส่วนชุดดำนะครับผมซื้อเป็นของเทนะครับ ด้านครับยางดำ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับที่รับชมนะครับ